สวัสดีครับพวกผมท่องเที่ยวรถไฟทางยูทูบ channel นะฮะอันนี้คลิปที่สองวัดได้ที่สองนะครับนี่คือบริเวณด้านหน้าวัดนะครับเมื่อกี้ผมถ่ายอ่าข้างล่าง อ่าเป็นที่เทศกาลจัดแสดงในวิธีความไม่ดีพวกแก้ปีชงอะไรพวกนี้ฮะ สุดขนาดย่อครับ เราเดินขึ้นไปได้แล้วครับ วัดนี้นะครับชื่อวัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์นะฮะ อ่าคณะสงฆ์จีนนิกายรังสรรค์นะครับ นี่กำลังเดินขึ้นไปแล้วนะครับ อันนี้พระฝั่งกันนะฮะ อันนี้คือทำพิธีเสริมแก้ปีชงนะครับ อันนี้ผมไม่ได้มาแก้ปีชงวันนี้ผมแก้ไปแล้วคือมาถ่ายให้ เพื่อนๆที่ติดตามคลิป ช่องอ่าท่องเที่ยวรถไฟทาง YouTube Channel นะฮะ อีกด้านหนึ่งนะฮะ อ่าเราไปด้านบนนะครับ นี่คืออุโบสถนะฮะ เราเดินไปก่อนนะครับขึ้นไปข้างบนนะฮะ เดินอย่างนี้นะครับ ถ้ามันร้อนใจคือเดินจากแผ่นยางนั่นนะฮะ แผ่นยาง อ่านี่เราขึ้นมานะครับอันนี้คือ ศาลาที่เรา ทำพิธีแก้ปีชงนะ อ๋อ อันนี้คือ ขอห้ามถ่ายรูปในอุโบสถในขณะพระสงฆ์ประกอบพิธีกรรมนะนี่ ถ้าท่านไม่ได้ถ่ายรูปก็คือถ่ายถ่ายได้นะครับถ่ายเป็นวิดีโอนะ นี่เราผมถ่ายพระด้านหน้ากันนะครับ เนี่ยทำพิธีนะฮะ ถ้าพระทำพิธีกรรมอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่อนุญาตให้ถ่ายนะครับ อ่า
ไปถ่ายทางนู้นดิ จะได้ภาพทางนี้ด้วยไงภาพทาง
ไปยืนตรงนั้นก่อน
ครับเดี๋ยวผมก็จะถ่ายคลิปต่อไปนะ พอดีคลิปสื่อนะครับอ่าคลิปต่อไปทำอะไรที่ไหนติดตามคลิปต้นรถไฟทางยูทูบ Channel หรือกดราคามา